ใจจ้างเลยกรดก็ไปปลื้ม ทำแบบไฮดรอลิก ทำเหนียวล่ามแบบลิปสติกไม่ต้องปอกแกปล่อยกินมุ่นตายถึงเหนียวหลอวืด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  ใครมากินไม่เม็ดมุ่นวุบเหนียวรูปล็อก ผมทำได้เป็นอ๋อท่านจะไม่ ทำโจอิจิตันได้หอยอิจิจองก็ได้ อิจิจอง อิชิตันมีรหัสใต้ขวาเหนียวหลามอิชิจองมีรหัสใต้อุส หมายเลขแจ็คพอตอยู่ที่ใบกล้วยรองพอส ให้ท่านกรหัสเข้าสู่ระบบ SMS เหนียวหลามบริษัทจ้องมาร์เก็ตติ้งทุกบอกเวลาบอกจะได้ลุ้นลุ้นรถเบนซ์ลุ้นว่าสุกหรือดิบ ใจปีนแคบๆกัน ได้กันนะอย่าปรับแล้วกัน กูแหลมเสียง่ายลงเปล่า ใส่ปารีสนู่นนั่นนู่นด้วยนะอ๋อไม่ธรรมดา จำปลื้ม เฮ้ ร้อย เคยกินอะไรร้อยแรงอยู่แช่งแช่งอย่าไปได้ยินก็ต้อง นั่นน่าลูก อย่าเอ้ยลูก ทีนี้พอเราอยู่วัดลูกก็จ้านี่ตอดป้าก็ไม่สุดตอดใช่เกรงใจญาติโยม เบียร์ก็อยากก็เปิดแล้ววัดนี้เจ็บอยู่ ไปเนี่ยยันปล้นธนาคาร มันเว้นลูกก็เป็นปล้นธนาคารมันเป็นเว้น เราอย่างไปเวลาก็ก้าวเว้น ไปเวลาไม่ก้อย จริง จริงไหม ไม่ร้อยว่า ปนั้นมันไม่ได้ลูกเป็นโจรนี่ไม่มีตำราพอผมใจแรกเป็นโจร เจอเปรี้ยพอเตอร์พอผมเจอเยือน เจอเยือนกับ โตกิ้งตายแล้วเจอเยือนกับโยมเมืองเป็ดเขาเรียกว่าเยือนเมียเป็ดเยือนเมียเป็ด พอสมควรในแต่โตยิ่งกันเยือนเมียเป็ด มาหน่อยดูไปโจมาดู ปริจารมาครับบ้าน เล่นว่าพระพุทธเจ้านะ
ท่านอาจารย์โปรดช่วยเหลือลูกด้วยเอาบุญเลยไหมคะ ท่านอาจารย์ช่วยด้วยอยู่ค่ะ
เธอลูกสาวพญาไวยยักษ์ที่มาตีเมืองเธอเพื่อจะเอาเธอเป็นเมียถ้าเธอไม่ยอมยักษ์จะฆ่าพ่อเธอ
ค่ะ
พอเธอประกาศใครมีความสามารถปราบยักษ์จะยอมให้เธอเป็นเมีย
ค่ะ
ไม่มีเลยลูกคนกล้าคนนั้น
มีแล้วค่ะ
ก้อยลูก
เขาชื่อว่าเจ้าพระยาไข่เหล็กค่ะ
ยังกรอนัดเลยเจ้า เพิ่มนี่ยักษ์มาตาก็เล็ก ข้าวเหนียวยักษ์ มันก็มันไม่เล็ก ข้าวเหนียวก็เล็ก ทำยำหนัก กูเล่บลากา มันนักแต่อยากแต่เล็กไอ้ไรมึงอะ แต่ว่ามัมเราจีบยิงเรามั่ง ยอมันเปรตอีจีบยิงเราจึงไม่ลอกเราร่ำรวยมาซ่าน ตอนนี้นายนู่นนุยมันร่ำรวยมาซ่านจริงไหมนายเองก็มาซ่านเลยเมื่อลุงนู่นกับ พอมาไปโลหน่วยดูโลกไอ้อุ้งกินไปโรงเรียน ไอ้จริงแรงกูเชื่อไม่ถูกที่ ไอ้
ท่านอาจารย์โปรดช่วยเหลือด้วย
ไม่เป็นปัญหา พอจะบอกดาบไรเขาเล่มนี้จะไปปราบยักษ์ คว้างตลก ดาบไรเอาเล่มนี้ไม่ใจกาต้าหรอกมันมี GPS ตามตัวคนนี้ไปได้ทุกที ดาบปรีได้มี GPS กูว่าเชื่อ ดาบจักชิดจงเพลงอิทธิฤทธิ์เก่งว่ามันซ้ำทีลูก ไอ้เจงดิสั้นโลนหวยลบเอง ไอ้เจงแรกนะ มึงทำไมไรสั้นโลนหวยลบเอง เดี๋ยวสั้นหน่อย ปักเก๊กว่าแล้วกูเก๊กกูน้อยยันในดาบที่ฤาษีแกบอกไม่เชื่ออย่าลบลู่คนเราก็ว่าแล้ว
ของมันมีจริงนะคะไม่เชื่อลบหลู่ทำไมอ่ะของแบบนี้อ่ะ
อ๋อดาบจริงเลยเดียว ไอ้ไรยืนเฉยๆเก่งกว่าเลยเห็นไหม เราไม่รักเดียวใครใครที่เห็นไหม เด็กหนังเล่อยู่มึงแรงได้ยังมัน พอดีมั้งดิปลื้อแล้วเห็นไหมพอ หรือจี้กันนักกูเลย นักจีเด้อ ไอ้ไรมึงจะตีกันนักจีเด้อนักจีเด้อแต่ตองอยู่อ๋อป่าจ้าป่าจ่าลุงดู ปันปลื้อเลยสมมติว่าไอ้นุ่นไอ้เจ๋งเป็นลูกน้องผมเป็นหัวโจกไอ้เจ๋งว่าไหนวะผมมีข้อเมีย แต่ผมถามว่ามึงยังตังกี่บาทไอ้เจ๋งว่าไม่รักบาทแล้วผมว่านักจีเด้อ รวยไร หรือ เธออยู่ในร่างของผู้หญิงไม่ปลอดภัยการจะไปรบยักษ์
ทำไงเลยคะ
พอจะเช็คให้เธออยู่ในร่างชาย
เจกได้
เช็คได้ลงมาพอเช็คให้เขาอยู่ในร่างผู้ชาย ของศักดิ์สิทธิ์นี่มี ความดีมันอยู่กับตัว บุญและกรรมตอนนั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ชีวิต ข้ามาลุกข้ามาอยู่ในร่างผู้ชายเธอเป็นชายนะบัดนี้ นี่หนังลุงกูไม่ได้วันนี้กู